ตอนเช้านะครับเราจัดการเลี้ยงเพื่อหาทุนช่วยเหลือเพื่อน วันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดตอนเช้าหลังจากเราจัดงานเรียบร้อยนะครับ ก็พ่อบ้านถ่ายเรียบร้อยแล้วก็เป็น แม่บ้านคนลูกๆนะครับมา
แม่บ้าน NCO สิบสามสองสาม นะครับ
ช่วยกันมีงานครับ
เชิญเข้ามา
ทำกับข้าวอาหาร
ถ่ายรูปหมู่นะครับเพื่อไว้เป็นอนุสาวรีย์นะครับ
<laughs> ที่ระลึกที่อยู่ตรงเสานี้